สบายดี สวัสดี อาริกาโต อันยอง <laughs> มื้อนี้เฮามากินนี่มีเกาหลีจ้า เฮามา feel เกาหลีไปเลยอาริกาโต อันยองฮาซิโยคัมสมิดา <laughs> หยอกหยอกเด้อหยอกซื่อๆเนาะนี่ มีเผ็ดที่เผ็ดที่สุดกะเจ้าว่า เห็นคนอื่นกินว่าเผ็ดเผ็ดอยากรู้ว่าตัวเองกินเนี่ยนะมันสิเผ็ดบ่ตัวเองกินมันสิเผ็ดและสิอดได้หลายส่ำใด เพราะว่าเฮาเฮาอยากลองกินย้อนว่าตัวเองหันเป็นคนที่กินอาหารรสเผ็ดอยู่แล้วจัดอยู่แล้วหั้นนะก็เลยมันสิเผ็ดส่ำใดเบิ่งดูสิลองเบิ่งดูหั้นนะก็เลยจัดคูณสามไปเลยนี่จะคนให้มันเข้ากันก่อน แต่ว่าเฮาก็ย้านเผ็ดอยู่เฮาก็เลย เกียม ก็เจ้าว่าก็เจ้าว่าเอออันนี้เกียมนมเนาะแต่ได้ยินเพิ่นเว้ากันมาว่า ถ้าเฮาเผ็ดๆแล้วให้เฮากินนมจืดมันจะเซาเผ็ด ยังบ่เคยลองก็สิลองมื้อนี้เลย แต่บ่ฮู้ว่ามันสิเผ็ดส่ำใด เพราะว่าเราเป็นคนกินเผ็ดอยู่แล้วเดะ ก็เลยคิดว่ามันสิบ่บ่ปานใดสำหรับเรา นี่ แดงจวดจ้าด รับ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  เด้อ เดี๋ยวหนูขอเว้าก่อน สิขอเว้าก่อนเด้อว่า คลิอ่า คลิปนี้ก็สิเว้าอ่าอิหยังก็เขาเอิ้นเว้าภาษาซับกันเว้าเว้าเว้าไทยเว้าอีสานเว้าลาวซับกันไปซับกันมาเพราะว่า หนูไปอ่านคอมเมนต์หนูเห็นอ่ามีอ้ายๆอิหยังบางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจภาษาลาวปานใดเพิ่นก็เข้าใจบางคำบางคำเพิ่นก็บ่เข้าใจก็เลยสิเว้าซับกันไปซับกันมา คือบางคนก็สิแบบอ้าวคือเว้าหนูคือบ่เว้าข้อยจั่งซี้นะบางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจเดะคำว่าข้อยแปลว่าหยังข้อยก็แปลว่าหนู เจ้าก็แปลว่าคุณเดะภาษาลาวถ้าว่าสบายดีอ้ายจั่งซี้ก็สิว่าสวัสดีจ้าซี้นะแบบอ้ายอะอันเอาอันนี้มาให้ข้อยแหน่ก็แสดงว่า อันอิหยังเกาะเอาอันนี้มาให้ฉันเอ๊ยบ่แม่น <laughs> บ่แม่นเอาอันนี้มาให้ข้อยแหน่ก็แบบว่า อะไรวะ อัน อืมหนูคิดว่า เอาอันนี้มาให้ข้อยแหน่ภาษาไทยก็สิประมาณว่า หยิบอันนี้มาให้ฉันหน่อยเออประมาณ <laughs> อุ๊ยอุ๊ยยันว่าบ่ถูกสิดราม่าเด้หนูก็สิสอนไปแบบว่ายังบ่คลายเครียดหั้นนะเออหนูก็แบบว่าบ่ฮู้ว่าตัวเองก็สิเว้าซับมันได้บ่หั้นนะหนูก็เออเว้าซับไปซับมาหั้นแหละ เดี๋ยวหนูจะให้เจ้าถิ่นเจ้าทานก่อน ก็ลืมแนวมาห่อได้บัดนี้ ย้านบ่เชื่อนี่เสร็จละ เผ็ดคูณสามเห็นบ่นี่คูณสามคูณสามแต่ว่าเอาถุงมันทิ่มแล้ว ถุงมันทิ่มแล้ว มันนี่โอ้ยเอามีเผ็ดมาเป็นกิน นี่ใส่เห็ดเข็มพร้อม ใส่ไข่ อ่ะนี่ช่วงนี้ก็มากินตอนเที่ยงเราก็สลับกันไปกินเที่ยงแหน่บ่ายแหน่แลงแหน่เย็นแหน่อิหยังก็ว่าไปยามเราหิวเรากินโลดสินะเออนี่ อุ้ย เริ่มคำแรกด้วยเห็ดเข็มก่อนซะ นี่ เห็ดเข็ม โรยด้วยสาหร่ายเห็นบ่ บ่หนูจะบ่กินคำใหญ่ดอกย้านสมัคร เอาคำแรก คำแรกเอาคำหน่อยๆก่อน บ่หน่อยเลยเนาะก็ใหญ่เติบ ยังได้อยู่ อาการเผ็ดยังบ่ออก เบิ่งเด้อว่าหนูจะเผ็ดบ่ หรือว่ามันจะธรรมดาสำหรับหนู ถ้าผ่านตัวนี้ได้สิไปเอาตัวที่ว่า บักเผ็ดหยังเกาะบักเผ็ดร้อยหน่วยบอกบักเผ็ดเท่าใดเกาะ ตอนนี้มันจะมี มันรู้สึกแบบว่า อืม รู้สึกกัดในปากยิบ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  แต่ยัง อืม ไข่เฮียไปพุ่นเลย อืม เผ็ดบ่เผ็ดมันตัวกันบ่ได้ มันมึงอยู่ที่ซุป <laughs> โอ้ยเสียงรถแล่นสุเจ้า สงสัยเพิ่น สิไปยามโมง ยามโมง ก็คือ ก็คือยามโมง <laughs> อืม มันก็บ่เผ็ดเดะ มันมันก็เผ็ดอยู่นะ กินได้อยู่ สองห่อพู้นนะนี่ ไป โอ้ยไม่ถูกกับมื่นมื่น เริ่มอยากเผ็ดละ หนูจะบ่กินน้ำ จนกว่าตัวเองสิอดบ่ได้ เริ่มแล้ว มันเริ่มมาแล้ว <laughs> มันมาแล้ว อ้าย มาแล้ว เผ็ด อาริกาโต <laughs> เผ็ดภาษาอิหยังก่อ เผ็ดภาษา หนูเผ็ด <laughs> หนูเผ็ดหนูยังปากดีอยู่ เผ็ดภาษาหนูสิว่าภาษาอีสานแล้วหนูเผ็ดอะหนูสิว่า มันเผ็ดเด้พี่น้อง <laughs> โอ้ยน้ำลายเหี้ย <laughs> อ้ายเด้อหนูสิเว้าเด้อห้ามดราม่าเด้อเพราะหนูก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่าก็หนูอยากหนูสิลองหนูสิเรียนเว้า แต่ละภาษาไป หนูสิเผ็ดหนูสิเว้าเผ็ดภาษาอีสาน อุ๊ยมันเผ็ดเด้อจ้ะพี่น้องมันคือบ่เผ็ดแท้สิเด้หนูสิคันภาษาไทยหนูจะ เอ้ยภาษาไทยเพิ่นว่าภาษาอีสานคือกัน ภาษาอิหยังกลางแม่นบ่เพิ่นว่า หรือเปล่า อุ๊ยหรือเปล่าพะนะ <laughs> เผ็ด หนูก็สิว่า อุ๊ยเผ็ดจังเลย มันเผ็ดมากเลยนะคะทุกคน ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษเช็ดน้ำตาก่อน ภาษาอังกฤษกะ ภาษาอังกฤษเผ็ดว่าจั่งใด hot hot บ่แม่น hot ก็ร้อน อุ๊ยคิดบ่ออก เอาสองภาษาไปก่อน เดี๋ยวหนูสิไปเบิ่ง Google Translate ก่อน <laughs> เออมันก็เผ็ดอยู่เดะแต่หนูอดได้อยู่ เผ็ดอยู่แต่ได้อยู่เพราะว่า เรากินเผ็ดอะนะมันก็ได้อยู่ หนูจะกินคำใหญ่ๆ หนูจะกินคำใหญ่ๆให้มันไหลออกดัง <laughs> พวกพี่ว่าหนูสิเฮ็ดได้ปะ <laughs> อืม อืม อืมเปื้อนสอบเลยบ่แม่นสู้ๆ อ้ายอ้าย มาเซ็ตซบให้น้องแหน่ ซบนี่คันคนลาวซบแม่นตายเด้คนตายเด้ เอ้ยบ่แม่น เออแม่นแล้วเซ็ตซบเซ็ตปาก ขอโทษเพชรแล้วก็เว้าไปเลย คือ กินข้าวกับแม่ถ้าอิหยังเปื้อนปากแล้วเซ็ตปากแล้วเซ็ตใส่จั่งซี้นะ ถูกฮ้ายถูกฮ้ายโลด บ่ว่าแต่ฮ้ายมือเรามานำ มันบ่แม่นแนวเพิ่นว่าเดะ มันคะลำ ใครผู้ใดรู้จักคำว่าคะลำแหน่ รู้จักบ่คำว่าคะลำ อ่ะใครรู้ เพชรหนูเดี๋ยวแป๊บนึงหนูขอเวลา เสร็จค่ะ โอ้ย อื้อหือ ผู้ใด ว่าเผ็ดแล้วกินนมจืดใส่มันสิเซาเผ็ด เฮ้ยมันบ่เข้ากันเลย มันบ่เข้ากันเลย เดี๋ยวหนูสิลองอีกบาทหนึ่งด้วยนะคะสิบา หนูว่ามันบ่เข้ากันนะเออสำหรับสำหรับหนูเด้อ หนูว่ามันบ่เข้ากันเลย อันนึงจืดแล้วมันอุ๊ยบ่ได้บ่ได้เดี๋ยวลองก่อน บ่ได้หนูบ่ได้ อันนึงมันละอันนึงเผ็ดอุ๊ยมันบ่เข้ากัน บ่เข้ากันแล้วอุ๊ยหนูบ่มีน้ำมันตายค่ะ น้ำตากันไหล แม่น อุ้ยจะได้ไปกินโตบ่ได้แล้วกิน กินนมจืดใส่แล้วหนูรู้สึกว่าหนูมันเลี่ยน มัน มันอยากเอียเด้ อุ้ยบ่ได้ หนูจะได้ไปก่อนเด้อ สำหรับหนูคือมันบ่ผ่าน แต่ว่าอันนี้หั่น แต่ว่าอันนี้หั่น โอเคบ่เผ็ดปานใดยังยังกินได้อีกอยู่ได้แต่ว่า มากินนมมันจืดใส่แล้ว หนูรู้สึกว่ามันตัดกัน มันมัน มันเลี่ยน หนูจะได้ไปก่อนเด้อจ้า อย่าลืมคำถามที่หนูถามไผฮู้จักคำว่าคลำแปลว่าหยัง คอมเมนต์บอกหนูแหน่หนูจะไปอ่านเด้อแล้วหนูจะมาเฉลยในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้หนูไปก่อนเด้อ คลิปหน้าหนูจะกินหยังก็ฝากติดตามไว้คือเก่า บ๊ายบาย